แล้วเมื่อเกิดใกล้แนวรับด้วยเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นจังหวะซื้อที่ค่อนข้างดีมากเลยนะครับผม
ครับ
ราคาย่อลงมาแนวรับแล้ว RSI เกิด Hidden Bullish Divergence เรียบร้อยแล้วนะครับคือแปลว่า
อืม
มีโอกาสขึ้นต่อค่อนข้างสูงนะเห็นไหมครับว่าขึ้นไปเลย
เอาละครับจารย์ปรีครับขอปิดท้ายด้วยความรู้ระหว่างบรรทัดครับจารย์ปรี คือ
ครับผม
เรื่องของตัว Bullish Divergence และ Hidden Bullish Divergence ความหมายของ Bullish Divergence คืออะไรแตกต่างจาก Hidden Bullish Divergence ตรงไหนแล้วถ้าเราเจอแล้วเนี่ยเราจะ action กับมันแตกต่างกันอย่างไรครับจารย์ปรีครับเชิญครับ
นั่นแหละครับอันนี้คือรูปที่ผมเอามาจากอินเทอร์เน็ตให้ดูมาประกอบให้ดูแล้วกันนะครับBullish Divergence นะครับคือการที่ราคานะครับ ทำ low ที่ต่ำลงนะครับ แต่ว่า RSI เนี่ยด้านล่างนะครับหรือ indicator อื่นก็ได้แล้วแต่ถนัด MACD ก็ได้ Stochastic ก็ได้แต่ผมจะใช้ RSI เป็นหลักคือ RSI เนี่ยไม่ทำ low ตามนะครับทำ low ที่สูงขึ้นเห็นไหมครับแปลว่าอะไรครับแปลว่า โมเมนตัมขาลงของหุ้นนะครับ เริ่มเหือดแห้งนะครับมีโอกาสที่จะเกิดรอบ rebound ได้นะครับผม แล้วก็ในขณะที่ hidden bullish divergence เนี่ยนะครับคือเกิดขึ้น
ฝั่งขวา
ฝั่งขวาถูกต้องครับคือ ราคา ทำ low ที่สูงขึ้นนะครับ ในขณะที่ RSI เนี่ยหรือ indicator เนี่ยทำ low ที่ต่ำลงนั่นหมายความว่าอะไรครับหมายความว่า definition ของการ low ที่สูงขึ้นแปลว่าราคาอยู่ในขาขึ้นอยู่ถูกไหมครับราคายก low สูงขึ้นแต่
ครับ
RSI ต่ำลงแปลว่า ราคาหุ้นอยู่ในขาขึ้นแล้วก็ มีการ oversold เรียบร้อยแล้วในขาขึ้นนั้นๆคือ เราเจอ hidden bullish divergence โดยบ่อยๆเนี่ยในการที่ low สูงขึ้นเทียบกับ
ครับ
low ก่อนหน้าแล้วก็ RSI เนี่ย ทำ low ที่ต่ำลงเนี่ยตรงนั้นเนี่ย แล้วเมื่อเกิดใกล้แนวรับด้วยเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นจังหวะซื้อที่ค่อนข้างดีมากเลยนะครับ
เดี๋ยวดูตัวอย่างนะครับ
ผมมีตัวอย่างมาให้ดูได้เลยครับผมมีตัวอย่างมาให้ดูนะครับจะได้เห็นได้ง่ายนะฮะ
ครับ ครับฝั่งคลาสสิกก็
ตัวแรกแล้วกันเ
เชิญครับเชิญจารย์ปรีเชิญครับ
ป็น bullish divergence ก่อนแล้วกันนะครับ
ครับ
เอาเป็น set index ก่อนเลยง่ายๆนะครับ set index ในภาพรายวันนะครับผมให้ดู จึ๊บ เวลา bullish divergence เนี่ยเราควรจะรอให้การลงไปของ RSI ครั้งแรกเนี่ยนะครับ มีการ oversold ก่อนนะครับสังเกตดูเซตรอบนี้นะครับ ทำ low ที่ต่ำลงถูกไหมฮะ ปึ๊บโทษทีครับปึ๊บ low ที่ต่ำลงเห็นไหมฮะ ควรจะมีให้ RSI เนี่ยครั้งแรก oversold ก่อนนะครับครั้งที่2เนี่ยเห็นไหมฮะ low ต่ำลงแต่ว่า oversold ก็จริงแต่ว่า Oversold ที่ในระดับที่สูงขึ้นนะครับ แล้ว low ต่ำลงเห็นไหมมีการเกิดรอบเด้งในรอบที่3เนี่ย low ต่ำลงไปอีกต่ำลงเรื่อยๆนะครับ แต่ RSI เนี่ย เริ่มอยู่เหนือ oversold แล้ว RSI ยกตัวสูงขึ้นตลอดเลยผมต้องวาดภาพประกอบดูนิดนึงกันเห็นไหมฮะ อันนั้นเนี่ยพอมันเกิดอย่างนี้นะครับขึ้นพรวดเลยนะครับเซตนะฮะ ก็วิธีเจอแบบนี้เนี่ยคือ ปกติแล้วเนี่ยมันจะมี divergence ถูกไหมฮะเราพยายามรอก่อนให้ RSI พอเกิด RSI แตะ oversold อันแรกปุ๊บยังไม่ทำอะไร รอราคาลงมาทำ low ใหม่ แล้ว RSI เนี่ยยกตัวสูงขึ้นเนี่ยค่อยทยอยซื้อก่อนนะครับ เพราะว่าใช่ที่บอกให้ทยอยซื้อเพราะอะไร เพราะว่าเห็นไหมครับพอมันบางทีมันเด้งก็จริงแต่มันเด้งแล้วมันทำ low ต่อถ้ามันเป็น downtrend แรงๆเนี่ยมันเด้งแล้วมันทำ low ต่อแต่ถ้าเกิด แต่รอบที่ 3 ถ้าเราเกิด เจอ low ที่ต่ำลงแล้ว RSI เนี่ยสูงขึ้นครั้งที่3เนี่ยอย่างนี้เขาเรียกว่าเกิด double bullish divergence เนี่ย สามารถซื้อใน position ขนาดใหญ่ขึ้นได้เลย เพราะว่าโอกาสที่จะกลับตัวเนี่ยมันค่อนข้างสูงมากนะครับผมสำหรับ
อืม
เวลาเจอ bullish divergence อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวมาให้ดูแล้วกันคือ ตัว อาเซียนนะครับผมอาเซียนเนี่ย เห็นตอนนี้คือปัจจุบันนี้เลยครับเอเชียนครับเอเชียน
Asian C
ปัจจุบันนี้เลยนะครับ ปัจจุบันนี้เลยคือราคาเนี่ย ทำเห็นไหมฮะคือทำ low เท่าเดิมนะครับ แต่เราเห็นได้ชัดเจนด้านล่างว่า RSI เนี่ยยกตัวสูงขึ้นค่อนข้างชัดเจนมาก low แรกเห็นไหมฮะ
ครับ
RSI oversold แล้ว low ที่2 RSI ไม่ลงสู่โซน oversold ด้วยซ้ำแล้วก็ตอนนี้กำลัง rebound กลับแล้วนั้นมองว่าอาเซียนเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่ซื้อด้านล่างเนี่ย จังหวะถัดไปคือการ breakout downtrend line ตรงนี้เป็นจังหวะ follow ได้นะ มีโอกาสจะขึ้นไปเบรกขึ้นไปได้เลยนะครับ
ครับ
อีกตัวหนึ่งนะครับ AGE นะครับ วันนี้ขึ้นมาแรงเลยคือเราเห็นได้ว่า ราคาเนี่ย ลงมาทดสอบ low เดิมนะครับ แต่ RSI ด้านล่างนะครับ ยกตัวสูงขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ แล้ววันนี้ก็ rebound ได้ค่อนข้างแรงเลย ถ้าสมมติใครเห็นเมื่อวานเนี่ยก็จะ วันนี้ขึ้นมาได้ค่อนข้างดีเลย 20 สตางค์นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูถัดไปนี่คือตัวอย่างของ bullish divergence ง่ายๆนะครับ ต่อไปเราไปดูตัวอย่างของ hidden bullish divergence กันบ้างนะครับมันจะเกิดขึ้นณการย่อลงมาของขาขึ้นนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ
ครับ
คือ อย่างแรกเลยคือตัว Plan B นะครับ Plan B เนี่ยนะครับ เราเห็นได้ว่าปึ๊บเดี๋ยวผมวาดแนวนี้ไว้ให้แล้วกันนะครับ การที่เป็นหุ้นเป็นขาขึ้นเนี่ยแปลว่ายก low ยก high ถูกไหมฮะ ดังนั้น
ครับ
Plan B เนี่ยราคาเบรกขึ้นไปปุ๊บยังไม่ผ่านย่อลงมานะครับ ทีนี้สังเกตการย่อลงมาเห็นไหมฮะราคาเขาย่อลงมาแนว breakout นี่คือเส้นแรกนะครับเส้นเดี๋ยวผม เอาว่าให้ดูทีละเส้นแล้วกันนี่คือเส้นแรกนะครับ ลงมา breakout ปุ๊บ ดู RSI ด้านล่างนะครับ ราคาลงมานะครับ low สูงขึ้นถูกไหมฮะ low สูงขึ้นนะครับ low สูงขึ้น แต่ดู ตัว RSI ด้านล่างนะครับ เห็นไหมฮะ
อืม
ดูออกไหมเอ่ยเป็น low ที่ต่ำลงแปลว่า
ครับ
ราคาย่อลงมาแนวรับแล้ว RSI เกิด Hidden Bullish Divergence เรียบร้อยแล้วนะครับ คือแปลว่า
อืม
มีโอกาสขึ้นต่อค่อนข้างสูงนะเห็นไหมว่าขึ้นไปเลย ทีนี้พอไปดูถัดไปกันบ้างเกิดหลายรอบมากครับตัว Plan B ตัวนี้ผมจะหยิบมาให้ดูนะครับ แผ่น B ตรงนี้ปุ๊บ รอบถัดไปนะครับ คือราคาพอ breakout ขึ้นไปปุ๊บ ยังไปไหนไม่ได้ สมมติใครไม่ทันรอย่อลงมาใกล้ๆแนวที่เขา breakout นะครับผมแล้วก็ดู low เขานะฮะ low สูงขึ้นอีกแล้วนะครับ แต่ RSI ด้านล่างเนี่ยเห็นไหมฮะ ต่ำลงนะครับ คือ oversold ในขาขึ้นอีกแล้วนะครับ ก็พรวดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับผมนี่คือ
ครับ
ตัวอย่างง่ายๆ อีกขอยังทันไหมเดี๋ยวผมมีอีกตัวหนึ่งมาให้ดูนะครับ
ครับ ครับ
คือตัว VGI ครับทรงคล้ายๆกันเลยนะครับ คือ เวลาผมสาเหตุที่ผมไม่ให้ไล่หุ้นเนี่ย คือผมอยากให้รอย่อลงมาแนวที่เขาเบรกขึ้นไป แล้วก็เกิดอย่างเงี้ย มักจะมี risk reward ที่ค่อนข้างดีมากกว่านะครับผมนี่เป็น step เลยนะครับ
อืม ครับ
คือ รอบแรก VGI break นะครับ ยังไม่ไปไหนย่อลงมานะครับ ย่อลงมานะครับ ผมปุ๊บ low ที่สูงขึ้นนะครับ แต่อันนี้อาจจะไม่ชัดเจนมากเพราะว่า RSI เนี่ยเขาเท่าเดิม ที่จริง RSI เท่าเดิมเนี่ยก็ถือว่าเป็น
ครับ
hidden bullish divergence RSI อย่างหนึ่งนะครับผม รอบ2เนี่ยผมลบรอบแรกไปก่อน รอบ2เบรกขึ้นไปย่อลงมาปุ๊บ เห็นไหมฮะ RSI เท่าเดิม rebound กลับปุดขึ้นไปใหม่นะครับผม ก็คือเนี่ย VGI ก็เกิดหลายรอบเหมือนกันนะครับผมดังนั้นก็เลยหยิบมาเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับผม
ครับถ้าเกิด bullish divergence เนี่ยก็คือ จากขาลงไปเป็นขาขึ้นใช่ไหมการ take action ก็คือเล่นเพื่อลุ้นเปลี่ยนเทรนด์
ถูกต้องครับ
นี่คือ bullish divergence ปกติ
ถูกต้องครับ
แต่ถ้าเป็น
ถูกต้องครับ
hidden bullish divergence ก็เป็นขาขึ้นมาแหละแต่ว่าเจอนะสัญญาณขัดแย้งจาก indicator นะมันก็อาจจะเป็นแค่ย่อแล้วขึ้นไปต่อตามแนวโน้มเดิมที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้อย่างนั้นใช่ไหมครับอาจารย์ปรี
ใช่ครับ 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 แล้วก็อย่างที่ผมบอกคือ bullish divergence ที่ยังไม่ให้ซื้อเยอะ เพราะว่าเนื่องจากมัน bullish divergence เนี่ยมันเกิดขึ้นกลับตัวจากขาลงไปขาขึ้น เราไม่รู้มันจะกลับตัวแรงหรือจะกลับตัวเพียงนิดหน่อย ดังนั้นก็คือ ให้ทยอยซื้อนะครับ แต่ถ้าเกิดเจอ double bullish divergence 2รอบเนี่ยอาจจะซื้อในขนาดที่ใหญ่ขึ้นได้นะครับ ในขณะเดียวกัน hidden bullish divergence คือการ หุ้นเป็นขาขึ้น แต่เราพลาดโอกาสในการซื้อตอน break out พอราคามันย่อลงมาเนี่ยแล้วเกิด hidden bullish divergence เนี่ยก็จะเป็นจังหวะในการเข้าซื้อที่ได้เปรียบของเราอีกรอบหนึ่งนะครับผม
ครับซึ่งสามารถจัดได้หนักขึ้น <laughs> ใส่เงินได้มากขึ้นใช่ไหมถ้าเจอ
จัดได้หนักขึ้น
Hidden Bullish Divergence อย่างนั้นใช่ไหมครับอาจารย์ปรี
ใช่ครับ ได้มากกว่า bullish divergence ครับผม
ครับ Money Plus Online 012 Top 5 Bank หุ้นธนาคารสู่ความมั่งคั่งหลักสูตรผ่านทาง Facebook กลุ่มปิดนะหลักสูตรแรกของปีนี้โดยท่านอาจารย์เอ๋คุณธนเดชรังสีธนานนท์นะครับและอาจารย์ป๊อปคุณชาญชัยพันธาธนกิจเป็นไฮบริดสนใจเชิญครับสแกน QR Code หน้าจอหรือผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A at sign แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัว